ครับ สวัสดีครับพี่น้องป้องปายที่เคารพรักครับผม เกษตรไทยรายวัน เกษตรไทยวาไรตี้ครับ แฮปปี้การเกษตรแชนแนลครับหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรครับ มารายงานตัวกับพี่กับน้องคือเก่าเหมือนเดิมเป็นประจำทุกมื้อครับ แต่ละมื้อก็นำเอาเกร็ดสาระความรู้ข่าวสารทางด้านการเกษตรนะครับ มาฝากตอนพี่น้องป้องปาย คือเก่าเหมือนเดิมเป็นประจำทุกมื้อครับ ครับพี่น้องครับ สำหรับมื้อนี้ครับนี่ บุ้ย บรรยากาศสำหรับบ่ายมื้อนี้เนาะครับนี่เนาะ มาพบมาพ้อกับพี่น้องป้องปายนะครับ อยู่บ้านมี ตำบลขวาว อำเภอเมือง จังหวัดมหาสารคามนะครับเนาะ หลังจากที่เพิ่นเอาข้าวนาปังนะครับ ออกเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้ก็เข้าสู่ฤดูกาลนะครับของนาปีเนาะ ครับ สำหรับฤดูกาลนาปีนะครับ สำหรับปีนี้บางพื้นที่นะครับ เพิ่นก็ปลูกข้าวนาปีเนาะครับเนาะ บ่ว่าสิเป็นข้าวเหนียว กข 6 ครับ ข้าวเจ้ามะลิดอ กข 15 นะครับ รวมไปถึงข้าวมะลิใหญ่ กข 105 เนาะครับเนาะ แต่ว่าบางพื้นที่ครับพี่น้องครับนี่ เพิ่นก็ได้เฮ็ดข้าวนาปังนะครับ บ่ว่าสิเป็นอายุ 3 เดือนหรือว่า 4 เดือนนะครับ ซึ่งบางพื้นที่เพิ่นเป็นนาลุ่มๆ นาคุ้มๆ จักหน่อยเนาะครับเนาะ เพิ่นย้านน้ำท่วมนะครับ เพิ่นก็เลยฟ้าวเฮ็ดก่อนพ่อแม่พี่น้องป้องปายนะครับ หลายๆ พื้นที่เนาะครับเนาะ เอาครับผม สวัสดีครับคุณตาครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม คุณตากำลังเฮ็ดหยังอยู่เนาะนี่เนาะ
กำลังจกดิน ขุดดินปั้นแท่อยู่ครับ
ปั้นคันแทนาครับพี่น้องครับนี่ เป็นหยังจังกั้นฮ่องเหมียงไว้แบบนี้คุณตา
คันบ่กั้นนี่ทางฝุ่นเขาเป่งน้ำแล้วเรามันก็ไปเหมือน เฮาก็ต้องเป่งไว้ ถ้าให้เฮานำกันไว้ เฮานำครับ กันไว้
โอ้ ครับ
กันไว้ให้เฮาเจ้าของนำ มันสิบ่มีน้ำ
ครับผม
แต่ฝนบ่ตก
ครับ พอแต่แล้วจากนาปังนะครับ นาปังที่ผ่านมานี่
ครับ
เพิ่งแล้วแม่นบ่คุณตา
ครับ แล้วเลยได้เดือนแล้วครับ
หลังจากนั้นก็ลุยเลยติบัดนี้
บัดเฟียงเน่ามายำเฟียงเน่าแล้วมันก็เฮ็ดเลยครับ
เฮ็ดเลย บัดนี้เอาข้าวหยังใส่น้อนี่สำหรับ
มะลิครับ
เอาข้าวเจ้ามะลิ
ครับผม
มะลิ 105 ติ
ครับผม
เออ บ่ใส่ข้าวนาปังต่อติ
บ่ครับ ใส่ข้าวเจ้ามะลิ
ใส่ข้าวเจ้ามะลิเฮาเนาะ นี่เนาะ สำหรับนาปังที่ผ่านมาเฮาใส่ข้าวหยังคุณตา
ใส่พิษณุโลกสองพวงครับ
พิษณุโลกสองพวงดีบ่
ก็ผมก็ว่าดียื่นแล้ว นา 12 ไร่ 13 ไร่ได้ข้าว 12 ตันกว่าไหม
สรุปแล้วคือประมาณไร่ละตัน
ครับ เกือบไร่ละตันแล้วครับ
เออ ได้อยู่เนาะครับเนาะ
บ่เฮ็ดดีปานใด เฮ็ดพอใช้ได้เพราะ
โอ้ ครับ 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 ครับ
คันเฮ็ดดีก็สิไร่ละตันหมดแล้ว
ดี
ครับ
คำว่าเฮ็ดดีของคุณตานี่ เฮาต้องดูแลในส่วนใดแน่
ดูแลฉีดฮอร์โมนสม่ำเสมอนี่ ฮอร์โมนผมก็ฉีดสองเทื่อหนึ่ง ก็จะฉีดสี่เทื่อพุ้นฮอร์โมนน่ะ
ครับผม
ปุ๋ยต้องใส่หมด 30 ถุงพุ้น นา 12 ไร่นี่ 13 ไร่นี่ ผมใส่หมด 18 ถุงหนึ่ง
โอ้ ครับ บัดนี้ บัดนี้อยู่ทั้งพื้นที่เฮานี่หญ้าฮ้ายบ่
หญ้าก็ฮ้ายอยู่ครับคันต้องใส่ยาคุมยาฉีดเอา
ยาคุม
ครับผม
โดยเฉพาะอย่างยิ่งพื้นที่เฮาพื้นที่ลุ่มเนาะครับเนาะ ต้องใส่ยาคุมเลนมันต่อ
ครับผม
ต้องใส่ยาคุมเลนนะครับ
ครับ
ซึ่งมีความจำเป็นมากๆเลยแม่นบ่คุณตา
โอ้ยจำเป็นเลยแล้วคันเอาหญ้าบ่ได้กันบ่ได้เข้าแล้วครับ
ครับครับเอาครับพี่น้องครับสำหรับมื้อนี้นะครับเฮาก็เลยสิได้มาเว้าจานะครับ เกี่ยวกับเรื่องของ ยาคุมเลนของเฮานะครับดังนั้นช่วงนี้ครับไปพบไปพ้อกับเฮียอูดนะครับ ผู้เชี่ยวชาญทางด้านเคมีภัณฑ์ของเรานะครับเอาครับ สวัสดีครับเฮียครับผม
ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับครับผม
ครับผมไปพบพี่น้องเกษตรกรครับเฮียครับ
ครับ
หลายคลิปที่ผ่านมาเราพูดถึงเรื่องของคุมแห้งกันนะครับ หลายคลิปเลยทีเดียว
ครับผม
ก็เลยมีพี่น้องเกษตรกรหลายพื้นที่หลายจังหวัดนะครับสอบถามมาเกี่ยวกับเรื่องของ
ครับ
ยาคุมเลนครับเฮียอยากให้เฮียแนะนำหน่อยว่า ยาคุมเลนในความคิดของเฮียเนี่ยตัวไหนดีที่สุดครับผม
ครับผมได้เลยครับเนาะก็ หลายคลิปที่ผ่านมาก็มีแต่คุมแห้งนาหว่านแห้งทางอีสานส่วนใหญ่
ครับผม
เดี๋ยววันนี้ก็ทางอาจารย์ก็บอกว่า เพิ่มยาคุมเลนไปหน่อยเพราะว่านอกจากคุมแห้งเสร็จเนี่ยยังมีคุมเลนในช่วงไล่เลี่ยพร้อม ๆ กันมาในตอนนี้ด้วยเลย
ครับผม
นะครับ บางท่านที่มีน้ำดีก็จะเลือกวิธีการทำนาแบบคุมเลน นะครับ ก็ทีนี้จะพามารู้จักว่าในการ คุมวัชพืชคุมเลนเนี่ยยาคุมวัชพืชในนาหว่านน้ำตมนะฮะเราจะใช้ยาตัวไหนบ้าง แล้วยาอะไรบ้าง แล้วก็ใช้ตอนไหนอัตราเท่าไหร่ นะครับ ชุดนี้เลยนะครับ ก็เป็นยาเรียกรวมๆกันให้จำกันง่ายๆ ก็คือชุดแฮปปี้คุมเลน
แฮปปี้คุมเลน
ฮะครับคือเรามีแฮปปี้คุมแห้งมาชุดหนึ่งละ
มือ อ๋อครับผม
อันนี้เพื่อการจำง่ายก็จะเรียกว่าแฮปปี้คุมเลน
แฮปปี้คุมเลนครับพี่น้องครับนี่ใช้สำหรับในการคุมเลน
ฮะครับสำหรับในนาหว่านน้ำตม
หรือว่านาหว่านน้ำตมครับพี่น้องครับ
ฮะครับ
ใช้แฮปปี้คุมเลนครับพี่น้องครับนี่เนาะ
ครับ
เอาสำหรับแฮปปี้คุมเลนมีอะไรบ้างครับเฮียครับ
ครับสำหรับในยาแฮปปี้คุมเลนเนี่ยประกอบไปด้วยตัวแรกเลยนะครับ ชื่อกองหลัง
กองหลังเหรอฮะเฮีย
ฮะกองหลังตัวนี้นะครับครับกองหลังนี่เป็นยาคุมเลนก่อน
ครับ
เป็นยาคุมวัชพืชก่อนที่วัชพืชจะงอก ก็คือก่อนหญ้างอก
ครับผม
ครับก็เพราะฉะนั้นก่อนที่หญ้าจะงอกนี่เราจะหว่านเราจะฉีดตอนหลังจากหว่านไปแล้วไม่เกิน3 วัน
ไม่เกิน3 วันหลังจากที่หว่านแล้ว
ใช่ครับสำหรับพอเราทำตมทำเลนเรียบรูปเชือกจนเรียบร้อยแล้วนะฮะ
ครับผม
เราแช่ข้าวเรียบร้อยเสร็จเราก็มาหว่านข้าว
ครับ
พอหว่านข้าวเสร็จปุ๊บวันรุ่งขึ้นเราก็ปล่อยน้ำออก วันถัดมาเราก็ฉีดได้เลย นะไม่เกิน 3 วันนี่ดีที่สุดเลยเพราะในช่วง3
ครับผม ครับผม
วันนี่วัชพืชมันจะยังไม่งอก
ครับ
ครับเพราะว่ายาตระกูลแฮปปี้คุมเลนตัวนี้นะฮะหรือว่ากองหลังเนี่ย ต้องใช้ในก่อนที่วัชพืชจะงอก คือถ้างอกมาแล้วนี่เราต้องใส่ยาฆ่าไปด้วย เพราะฉะนั้นนี่ภายใน 3 วันเราต้องฉีดให้ได้
ครับ
ครับผมครับ
เอาครับเฮียครับสำหรับกองหลังเนี่ยสามารถควบคุมได้หญ้าประเภทไหนบ้างครับเฮียครับผม
ครับผมสำหรับกองหลังนะครับ ก็เป็นยาคุมเลน ฉีดหลังจากหว่านข้าวไม่เกิน 3 วันนะครับ
ครับผม
ไม่เกิน 3 วัน ซึ่งยาที่คุมได้ก็จะเป็นพวกกลุ่มใบแคบใบกว้างและกก
อืมครอบคลุมเลย
นะเริ่มจากใบแคบเนี่ยอะไรบ้างพวกดอกขาวข้าวนก กระดูกไก่ นะครับ อันนี้เป็นหญ้าหลักๆที่ขึ้นในนาข้าว
ครับ
นะครับ ส่วนพวกกกก็พวกหนวดปลาดุก กกทรายกกกระนางหรือว่าไข่เขียดหัวขอดผือนา
ครับ
พวกผักแว่นเทียนนา
ครับ
นี่คือสิ่งที่ตัวยากองหลังนี่คุมได้
คือคุมได้ทุกประเภทเลยทั้งใบกว้างใบแคบแล้วก็พืชตระกูลกกเนาะ
คุม ใช่ครับครับ อันนี้ก็คือตัวกองหลัง
ครับ
นะครับ ซึ่งในการใช้กองหลังเนี่ยเราจะจัดบวกกับตัวไบโอเซฟเฟอร์
ตัวต่อมาคือไบโอเซฟเฟอร์ครับ
ครับผมตัว
มีความสำคัญยังไงครับเฮียครับ
ครับไบโอเซฟเฟอร์นี่จะเป็นตัวช่วยในการล็อกนะหรือไปล็อกให้ตัวยากองหลังนี่เกาะหน้าดินแน่นขึ้นกว่าเดิม
อืมครับ
การเกาะหน้าดินแน่นขึ้นกว่าเดิมเนี่ยทำให้ประสิทธิภาพการคุมหญ้า ไม่ว่าจะเป็นใบแคบใบกว้างและกกนี่ได้ดีขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยนะด้วยไบโอเซฟเฟอร์
อืม ครับผม
ครับแล้วก็บวกเข้ากับกองหลัง 3 ขวด
3 ขวดเลย
บวกกับไบโอเซฟเฟอร์ 1 ขวด
ใช้ในพื้นที่ได้เท่าไหร่ครับเฮียครับผม
ใช้ได้ 10 ไร่ครับ
10 ไร่ครับพี่น้องครับสำหรับนาตมหรือว่านาเลนครับพี่น้องครับนี่เนาะอัตราส่วนใช้ยังไงครับเฮีย
ใช่ครับ ครับ ครับทีนี้มาดูเรื่องอัตราการใช้นะครับ ตัวกองหลังตัวนี้นะครับ แนะนำให้ใช้อัตรา 150 ซีซีต่อน้ำ 20 ลิตร
150 ซีซี
ต่อน้ำ 20 ลิตร
ต่อน้ำ20 ลิตร
ครับผม
เรามีฝาตวงไว้ให้
มีฝาตวงให้เรียบร้อยหรือประมาณ
ครับผม
2 ฝาตวงครึ่ง
อืมครับ
บวกกับไบโอเซฟเฟอร์ 30 ซีซีต่อน้ำ 20 ลิตร
อืมครับ
ครับอันนี้ก็บวกกันไปเลยนะ ก็คือขั้นตอนเราก็ตวงกองหลังมาก่อนนะครับ 150 ซีซีหรือ 2 ฝาตวงครึ่ง
อืมครับ
นะครับ แล้วก็เทลงไปในน้ำถังที่ผสมน้ำยานะครับ
ครับ
แล้วก็ตวงไบโอเซฟเฟอร์มาอีก 30 ซีซี
ครับ
นะแล้วก็เทลงในถังอันเดียวกัน แล้วก็คนคนคนให้เข้า แล้วก็ไปเทลงในถังเครื่องสะพายหลัง หรือใครที่ฉีดในโดรนก็เทลงในถังโดรนได้เลย
อืม อืมครับ
ครับชุดนี้จะได้อยู่ 10 ไร่
10 ไร่ครับพี่น้องครับนี่เนาะ
โดยประมาณ ครับผมครับ ครับก็สำหรับชุดนี้นะเราเรียกกันให้จำกันง่ายๆนะเรียกว่าแฮปปี้คุมเลน
แฮปปี้คุมเลนนะครับผม
แฮปปี้คุมเลน
เอาครับเฮียครับสำหรับท่านใดที่มีความสนใจนะครับสามารถจัดซื้อได้ที่ไหนเนาะครับผมสำหรับแฮปปี้คุมเลนครับ
ครับ ครับผมก็สำหรับแฮปปี้คุมเลนนะครับสำหรับท่านที่สนใจก็ช่องทางแรกเลยก็ที่แฮปปี้การเกษตรชาแนลของอาจารย์ขวัญชัย
ครับ
นะครับ ช่องที่ 2 ก็รวมพลคนทำนาทางไลน์
ครับ
นะครับ แล้วก็ช่องทางที่ 3 ก็ร้านไทยเจริญพาณิชย์อำเภอของชัยกาฬสินธุ์ครับ ในช่วง 3 ช่องทางนี้นะครับ สามารถติดต่อมาที่เบอร์ของอาจารย์ขวัญชัยได้เลยครับผม
ครับสำหรับวันนี้ครับต้องขอขอบพระคุณเฮียเป็นอย่างสูงครับขอบพระคุณคร
ครับผมครับอาจารัย์ครับครับผมครับ
บครับผม เอาครับพี่น้องครับนี่สำหรับชุดแฮปปี้คุมเลนครับ กองหลัง 3 ขวดใหญ่นะครับ บวกกับไบโอเซฟเฟอร์นะครับ อีก 1 ขวดนะครับพี่น้องครับ สำหรับท่านใดที่มีความสนใจนะครับ 0899428684 ครับ ทั้ง ID Line แล้วก็หมายเลขโทรศัพท์นะครับ เอาประสานกันเข้ามาได้กันแล้วกันนะครับ อีกครั้งหนึ่งครับ 0899428684 นะครับ สำหรับยาคุมเลนนะครับ เอาครับ สำหรับวันนี้ครับ ผมหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรนะครับ พร้อมกับเฮียอุดนะครับ ขอลาพาจากพี่น้องป้องปายไปเพียงเท่านี้ครับ สำหรับวันนี้ครับ ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับผม นี่ครับพี่น้องครับ แฮปปี้คุมเลนครับผม